สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการลงจับปลาการกุศลบ้านโนนสวรรค์ ตำบลหนองช้าง อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ ฝายตู้สีครับ ครับ นี่คือบรรยากาศก่อนลงจับปลานะครับ ซึ่งก็พี่น้องก็ได้พากันเตรียมห่าง เตรียมสะดุ้งนะครับ ถ้าเวลาในมื้อนี้นะครับ 8 นาฬิกา 30 นาที เริ่มยกครับ พี่น้องก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ยกสะดุ้งชุดแรกนะครับ ปลาหลายครับ คนเสื้อแดงๆ ได้ปลาหลายแล้วครับ พกขึ้นมาเลยครับ พี่น้องมื้อนี้ได้พากันมาจับปลาการกุศลฝายหนองตู้สีนะครับ พิกัดก็อยู่บ้านโนนสวรรค์ ตำบลหนองหัวช้างครับ ครับ นี่ โอ้ พ่อตู้อ้วนนะครับ ไอ้อ้วนเราพกปลามาเลยครับ ปลาดุก ปลาค่อ ปลาขาว มีครบหมดนะครับ บาทเดียว บาทที่สองได้อีกนะครับ ยกบาทที่สอง ปลายังเต็มอยู่ครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของหนองฝายตู้สี บ่ได้ลง 2 ปีครับ ปีนี้พี่น้องบ่ผิดหวังนะครับ คนเป็นจำนวนมากนะครับ มื้อนี้เป็นพันครับ ความจุของหนองฝายตู้สีก็ยังบรรจุได้ครับ เป็นพันเลยครับ ครับ นี่คือบรรยากาศรอบหนองตู้สีนะครับ พี่น้องมาตึกแหแซ่สะดุ้งกันเป็นจำนวนมากครับ หมานกันทุกคนนะครับ มาหนองนี่บ่ผิดหวังครับ
เพิ่นยกแล้ว เจ้าสิบ่ฟ้าวแล้ว เจ้าจะเอา
ครับ ตอนนี้ก็
บ่คือ
บรรยากาศนะครับ เบิ่งครับ โอ้โห คนหลายนะครับ มาจากทุกสารทิศนะครับ ทั่วภาคอีสานเลยนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ
ครับ นี่เป็นบรรยากาศ นี่กับปลาดุกครับ ติดแหเต็มแหเลยครับ ปลาดุกนี่หลายนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ